รู้ยัง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มจธ ได้จัดกิจกรรม Hands On ฝึกอบรมการพัฒนาทักษะเชิงปฏิบัติการให้แก่นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ด้วยนะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านทักษะการปฏิบัติแบบมืออาชีพ ซึ่งนักศึกษาที่ผ่านการอบรมนะคะจะได้รับ safety card นักศึกษาจะได้รับการปฏิบัติครบทั้ง หก กลุ่มทักษะนั่นก็คือ หนึ่ง กลุ่มเครื่องมือเทคโนโลยีและนวัตกรรม น้องๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมออกแบบเบื้องต้น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ ทรี ดี Printer แล้วก็การใช้ laser cut ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มเครื่องมือกลค่ะ ซึ่งน้องก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำแท่นวางมือถือ ก่อนอื่นเลยน้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ไปจนถึงวิธีการทำไปทีละขั้นตอน จนชิ้นงานน้องเสร็จสิ้นเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มเครื่องมือช่างพื้นฐานและงานเชื่อมค่ะ ซึ่งน้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือพื้นฐาน การอ่านค่าเครื่องมือไปจนถึงการเชื่อมไฟฟ้าเลย กลุ่มความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ กิจกรรมนี้นะคะก็จะสอนให้น้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติต่างๆที่สำคัญเมื่อน้องๆได้อยู่ในห้องปฏิบัติการค่ะ กลุ่มวิศวกรรมเคมีนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะให้น้องๆได้ฟังบรรยายก่อนฝึกทักษะในหัวข้อระบบท่อน้ำประปาและความรู้ด้านคอนกรีตค่ะ ทักษะที่น้องได้ฝึกนะคะ ก็จะเป็นทักษะการต่อท่อและการนำไปใช้ได้จริงค่ะ สุดท้ายนะคะ กลุ่มวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ กิจกรรมนี้ก็จะสอนให้น้องได้เรียนรู้ตั้งแต่การปอกสายไฟ การต่อสายไฟเข้าหัวปลั๊ก ไปจนถึงการ test ว่าหลอดไฟที่น้องทำใช้ได้จริงหรือเปล่า ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เป็นการฝึกทักษะการต่อวงจรเบื้องต้น เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจมดมีเกียร์ทุกช่องทางด้วยนะคะ